สวัสดีค่ะชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคนะคะซึ่งก็จะให้ผลในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นครั้งที่2ของเดือนกรกฎาคมนะคะแล้วก็ต้องขอ Happy Birthday นะคะสำหรับชาวกรกฎทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะคะผลในการทำนายจะให้ตั้งแต่วันที่15นะคะไป16นะ16ไปจนถึง31กรกฎาคมนะคะแล้วก็การทำนายครั้งนี้ต้องบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ยังเป็นการทำนายรวมอยู่ดีนะคะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆนะคะอะไรที่เป็นเรื่องที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายอย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในเรื่องธุรกิจงานเงินจำนวนมากเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างแล้วก็ส้มฝากติดตามนะคะส้มด้วยนะคะฝากกด Subscribe ฝากติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ สำหรับชาวกรกฎนะคะในเรื่องของดวงดาวนิดนึงนะก่อนจะไปลง detail ในเรื่องไพ่นะคะในเรื่องของดวงดาวเนี่ยต้องบอกว่าดาว อาทิตย์นะพระอาทิตย์นะคะแล้วก็ดาวพุธนะคะมาอยู่ในเรือนชะตาของคุณเองนะซึ่งเขามาจากเรือนชะตาที่ดีทั้งนั้นมาจากในเรือนการเงินเข้ามาสู่เรือนของคุณเองดีมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะการเงินโดดเด่นต้องบอกแบบนี้บางคนมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่งานใหม่ใครรออะไรใหม่ๆอยู่นะคะจะได้ฤกษ์ดีๆสักทีต้องบอกแบบนี้เลยนะคะการพูดการเจรจาต้องบอกว่า มีส่วนที่ดีและมีส่วนที่ต้องระมัดระวังนะคะการพูดการเจรจาที่ให้ผลดีก็มีเพราะฉะนั้นอาจจะยังต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาบางอย่างอยู่นะยังต้องระวังอยู่ถึงแม้ว่าดาวพุธจะอยู่ในเรือนของคุณแต่ว่าด้วยความที่ดาวพุธก็มาจากในเรือนวินาศเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นยังต้องระวังการพูดเอกสารสัญญาต่างๆต้องรอบคอบนะคะ ในเรื่องการทำงาน มีอังคารและราหูอยู่ในเรือนการงานนะคะเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่ายังต้องระมัดระวังในการทำงานนะอารมณ์นะคะการที่จะมีความ คลุมเครือเหรอ มันเป็นในลักษณะที่เรารู้สึกว่ามีศัตรูแบบ ไม่เปิดเผยตัวอย่างเงี้ยระมัดระวังการร่วมงานกับคนรอบข้างที่ต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ไว้ด้วยเพราะมีบางคนก็ไม่ค่อยโอเคกับการทำงานกับคุณหรือไม่ปรับตัวนะคะมาดูกันถึงเรื่องไพ่ค่ะในเรื่องของงานก่อนนะ ใบแรกนะคะได้ไพ่9ไม้เท้านะคะ9ไม้เท้าจริงๆคุณ ทำงานได้อย่างดีนะคะมีชั้นเชิงดีค่ะในเรื่องการทำงานงานเยอะงานหนักแต่จัดการได้งานยังหนักอยู่ ชาวกรกฎต้องบอกว่างานยังหนักเพราะ ดาวเสาร์ยังเล็งคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นงานยังเยอะงานหนักๆแต่ไปไหว ฉันมีชั้นเชิงเดี๋ยวฉันจัดการได้นะคะ จัดการได้ดี มีคนร่วมมือร่วมใจทำงานกับเรานะคะ สี่ไม้เท้าสำเร็จได้อย่างดี ส้มจะบอกว่าถึงงานหนักแต่หลายๆงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและคุณเป็นที่ยอมรับ นะคะไพ่เดอะสตาร์เห็นไหมคะ เป็นที่ยอมรับโดดเด่นมากๆในองค์กรในงานของคุณในธุรกิจที่คุณทำนะคะ ได้รับการยอมรับดีมาก โดดเด่นเลย งานดารานักแสดงงานอะไรก็ตามที่พบปะเจอผู้คนเยอะๆ แม้กระทั่งงานในธุรกิจที่เกี่ยวกับ การตกแต่งงานอีเวนต์นะคะ หรือเฟอร์นิเจอร์ คือส่วนใหญ่เป็นงานที่มีชื่อเสียง แล้วคุณก็แบบโดดเด่นในงานที่มีชื่อเสียงเข้าไปอีกเข้าใจใช่ไหมประมาณนี้เลยนะคะ ในเรื่องของงานต้องบอกว่าในบางคนกำลังมองในเรื่องของการโยกย้ายงานหรือหางานใหม่อยู่ด้วยเหมือนกัน นะคะกำลังพิจารณาอย่างรอบคอบอยู่ว่าเราจะไปทางไหนต่อ หรือว่าเราจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มหรือทำธุรกิจอะไรเสริมบางคนอยาก หางานใหม่ มีนะคะ อยากหางานใหม่อยากทำงานใหม่คือรู้สึกว่าในงานที่ทำมันก็ดีแหละ แต่ว่า มันมีความเหนื่อยอยู่นะ เราอยากได้งานที่อาจจะมีค่าตอบแทนผลตอบแทนที่รู้สึกว่าคุ้มค่าหรือว่าดีกว่านี้นะคะ สิ่งที่จะต้องระวังในช่วงปลายเดือน ในเรื่องการงานก็คือคำพูดเลย อันนี้คือไพ่ อัศวินถือถ้วยหัวกลับ คำพูดเราอาจจะแห้งผากขาดความชุ่มชื้น <laughs> เพราะเนี่ยเป็นไพ่ถ้วยหัวกลับ คือน้ำมันไหลลงหมด ระวังการพูดขวานผ่าซาก การพูดตรงๆเกินไป นะคะเราคิดว่าการพูดตรงมันจะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจ แต่ว่า มันอาจจะเป็นคำพูดที่ทำร้ายใจเขาแทน เพราะฉะนั้น ให้คุณรักษาเสน่ห์ของคุณไว้ให้ดีนะ ชาวกรกฎ นะคะพูดตรงได้แต่ไม่จำเป็นต้องแรง ค่อยๆพิจารณาก่อนพูดนะคะนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีคนที่ทำงานกับคุณพานไม่ชอบคุณไปเลยได้นะอันนี้ นะคะ คือไพ่ สองถ้วยหัวกลับนะ บางทีหุ้นส่วนหรือว่าอะไรเนี่ย ผิดใจกันเพราะคำพูดแค่นั้น ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงในเรื่องคำพูด ประมาณนี้เลยนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยต้องบอกว่า มันอาจจะมีเรื่องของเอกสารสัญญาเนาะ ที่มีการแบบตุกติกกันได้ ตุกติกนะคะ ไม่ทำตามสัญญาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ มีการไม่ทำตามสัญญาหรือมีหุ้นส่วนบางคนโบกมือลาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ทำกับเราหรือมีปัญหากับเราได้นะคะนะ มาดูกันในเรื่องของเงินนะ ชาวกรกฎในเรื่องของเงินภาระเยอะนะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเลย และส่วนใหญ่เป็นภาระรอบตัวและภาระของการเดินทาง ภาระคนในบ้าน ยังต้องรับผิดชอบทั้งบ้านเลยนะ ชาวกรกฎหลายคนรับผิดชอบทั้งบ้านค่ะ ต้องบอกแบบนี้ ไม่รู้ว่าอาจจะด้วย ความเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่งอยู่ลึกๆนะคะ แล้วก็เป็นคนมีอีโก้สูงพอประมาณ และอีโก้ตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องรับผิดชอบหลายอย่างแล้วเราเต็มใจ นะคะ ก็จัดการได้ ถือว่าจัดการได้ค่ะ ในเรื่องเงิน เงินที่หวังไว้ก็จะได้ด้วย ในเรื่องเงินจริงๆดีมากเลยนะ แต่เราใช้เงินเก่งอะ ชาวกรกฎ ใช้เงินเก่งมากนะคะไพ่เด็กถือเหรียญเลย อย่าเอาเงินไปลงทุนเพื่อให้ได้เงินเพิ่มอย่าเอาเงินไปทำนู่นทำนี่นะคะแต่ใช้เงินเก่งกว่า บางคนได้เงินเสริมนะ บางคนมีงานจ้างเพิ่มได้เงินจากธุรกิจอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย มีได้เงินมาเพิ่มแต่ก็ใช้เงินเก่ง อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางเพิ่ม ไปพาแฟนไปกินข้าว นะคะหรือว่าไปท่องเที่ยวกับแฟนอะไรประมาณนี้แล้วก็ ใช้เงินด้วยกันมีความสุขแต่พอกลับมาอีกทีกลับมาดูเงินในคลังอีกทีพอใช้ไปแล้วโอ้ก็เสียดายเหมือนกันอันนี้ก็คือต้องระวังนะ ระวังในการที่เวลาใช้เงินนะใช้เงินด้วยกัน กับคนรอบข้างกับคนที่เราสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ย พอไปใช้ด้วยกันในเฮลาโลไปใช้ด้วยกัน พอถึงเวลากลับมาเอามาทะเลาะกันเองเพราะว่า ไม่ได้วางแผนก่อนใช้ อันนี้ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะส้มไม่ได้พูดเฉยๆนะมันมีไพ่ขึ้นนะ สองถ้วยหัวกลับเอ้ยเนี่ยการเดินทางนะคะการที่มีปัญหากันเพราะเรื่องเงินเรื่องทองกับคนรอบข้าง คือเวลาใช้ก็ใช้ด้วยกัน แต่เวลาเงินหดเงินหายเงินน้อยนี่มาโทษกันเองอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังนิดนึงเนาะระวังในเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะคือเงินเข้ามันดีส้มบอกเลยเงินเข้ามันมาจากหลายทางด้วยไม่ใช่แค่ทางเดียวนะคะสำหรับชาวกรกฎเนี่ย นะ โอเคค่ะ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องเงินก็คือเรื่องของการหลอกลวงยังมีอยู่นะ คนปากหวานเข้ามาชักจูงชักชวนให้ไปลงทุนนู่นนั่นนี่แล้วไม่ทำตามสัญญานะคะให้ระวังไว้ด้วยนะ มาดูกันถึงเรื่องของสุขภาพ สุขภาพระวังกล้ามเนื้อ คอบ่าไหล่หรือบางคนอาจจะ มีเรื่องของหัวใจนะ ไปตรวจไปเช็คให้ดี นะคะต้องเช็คเท่านั้นพูดเลยว่าต้อง check up ร่างกายเท่านั้นลึกๆแหละถึงจะรู้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของสายตานะมีเรื่องของสายตาด้วยนะคะหรือมีเรื่องของอาการแบบ แพนิคกังวลซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลจิตใจไปเช็คได้โรคแบบนี้ก็ไปเช็คก่อนได้นะคะ มีการโดนฉีดวัคซีนของมีคมผ่าตัดเล็กประมาณนี้นะคะ มาดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ มาจากทางไหนบ้างนะโชคลาภของชาวกรกฎนะคะ มาจากราชินีเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะเป็นผู้หญิงที่แลดูรวยๆมีความนิ่ง นะคะชอบทำงานเก่งทำงานอัธยาศัยดีนะคะใจเย็นนะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อาจจะเป็นแม่คุณแฟนคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำเหมือนกันมีนกรกฎพิจิก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือเป็นผู้ชายโซนไปในทางเอเชียก็ได้นะคะ หรือเป็นผู้ชายในลักษณะอวบๆหน่อยนะคะ ใจดีใจกว้างแบบนี้ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคนะ เลขนำโชคชาวกรกฎนะคะ เลขนำโชคชาวกรกฎได้10 10209 10209นะคะ 10209นะคะ ชาวกรกฎนะ 10209 มาดูกันสำหรับไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ ไพ่ Oracle นางฟ้าแนะนำอะไรนะคะ เป็นเรื่องของการแนะนำในเชิงบวกในเรื่องของงานเงินต่างๆนะคะ หรือเห็นอะไรที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณที่เป็นเรื่องดีๆนะคะ ให้กำลังใจกันนะ จากไพ่ Oracle ไพ่ Oracle จริงๆ แนะนำในเรื่องของการใช้เวลากับตัวเองค่อนข้างเยอะเลยนะคะ time out นะคะ relax บ้าง เติมแบตเตอรี่ให้ตัวเอง ชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเองบ้าง retreat การกลับมาสันโดษ การอยู่กับตัวเองเห็นไหมคะ ขึ้น2ใบเลย แสดงว่าช่วงนี้ชาวกรกฎอาจจะมีงานเยอะนะคะ ไม่ค่อยได้ให้เวลาผ่อนคลายหรือพักผ่อนกับตัวเอง ก็ต้องให้อ่ะ คือถึงแม้ว่าจะหาเวลาตรงนั้นได้น้อย แต่ให้ได้มาอยู่หรือหายใจกับตัวเองบ้างนะคะ สัก 2-3 นาทีเนี่ย หายใจลึกๆนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาการอาบน้ำหรืออะไรก็ได้ที่เราจะได้ผ่อนคลายบ้าง ต้องหาเวลาเพราะไม่งั้นอาจจะส่งผลในเรื่องสุขภาพหรือ ในการตัดสินใจมันอาจจะ ลดประสิทธิภาพการตัดสินใจเราได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากตัดสินใจให้ได้ดีก็ต้องมีเวลาคุยกับตัวเองเยอะๆ ต้องบอกแบบนี้นะคะ หาเวลาผ่อนคลายบ้างค่ะ มันส่งผลนะถึงเรื่องสุขภาพจริงๆนะคะ นะเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวกรกฎใส่ใจเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ New beginnings นะคะ มีงานใหม่เนี่ยโอกาสใหม่เข้ามาต้องพร้อมนะ พร้อมสำหรับการโอบกอดสิ่งดีๆใหม่ๆ นะคะ ในเรื่องที่เป็นโอกาสที่มีคนเขาให้เรา เป็นโอกาสดีๆนะ ต้องระวังโอกาสปลอมนะ อย่างที่บอกไปบางคนปากหวาน มาให้เราลงทุน มันคือโอกาสเหรอ ต้องลงทุนก่อนนะ ลงทุนเท่านี้เท่านี้ แล้วเดี๋ยวจะได้เท่านี้เท่านี้กำไร แล้วทำไมต้องให้ลงทุนก่อนนะ ทำไมไม่ให้เลยอ่ะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่โอกาส นะคะ จะเป็นการจ้างงานนะ ในการที่ อุดหนุนธุรกิจเนี่ย อย่างเงี้ยเรียกโอกาสดีๆ นะคะ คือทำงานได้เงิน ทำงานแล้วได้เงิน หรือได้เงินก่อนทำงานก็มี อันเนี้ยเรียกว่าโอกาสนะคะ งานใหม่ บางคนได้งานใหม่ บางคนมีเรื่องของรถใหม่บ้านใหม่แบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะคะ ก็ขอให้โอบกอดนะคะ แล้วก็เหมือนกับ รับโอกาสดีๆที่เป็นโอกาสดีจริงๆ ไม่ใช่โอกาสลวง เป็นโอกาสดีจริงๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะมันมีจริงๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ที่ดูคลิปส้มแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะสำเร็จก้าวหน้าในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภนะคะ สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ